หนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 2 ปีพุทธศักราช 2521 บทที่ 25 หลังบ้านของวีระเป็นสวนใหญ่ วีระชวนปิติกับมานะไปเที่ยวเล่นในสวน ให้เจ้าแก่กินหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้าจ๋อเล่นซนอยู่บนหลังเจ้าแก่ นานๆก็มีเสียงเจ้าแก่ร้องฮีฮี เจ้าจ๋อร้องเจี๊ยกๆดังมา มานะพูดกับวีระว่า สวนนี้ของใครวีระ วีระ ของลุง บ้านก็ของลุง ฉันอยู่กับลุง ปิติ และพ่อกับแม่ของเธออยู่ที่ไหน วีระ ไม่รู้สิ ฉันอยู่กับลุงมานานแล้ว มานะ ลุงไม่เล่าให้เธอฟังหรือว่าพ่อแม่ของเธออยู่ไหน วีระ ไม่มีใครเล่า ปิติ เธอรักลุงไหมวีระ วีระ รักสิ ลุงก็คงรักฉันมาก วันนี้ลุงไม่อยู่บ้าน ถ้าอยู่ฉันจะพาเธอไปหาลุง ปิติ ที่บ้านของเธออยู่กันกี่คน วีระ 5 คน